สวัสดีครับมื้อนี้ก็ตอนค่ำเนาะมาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็สิพา ไปเบิ่งปลาเข็งครับมื้อนี้สิพาเอาปลาเข็งขึ้นไปบนเนาะลองเบิ่งว่า มันสิใหญ่ขนาดใดแล้วบ่าวนองก็ปล่อยลงนั่นแหละครับปลาเข็งกับปลาตะเพียนเนาะ ไปเบิ่งครับเหลือขายแน่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับพี่น้องก็เฮ็ดถาแพร่กระช่างเนาะแช่ร้อยจังซี่ก็มันก็ดึงง่ายอีกแบบนึงครับ นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงน้ำบ่าวนองเนาะ แล้วสิพามาเบิ่งพู้นครับอู้หลายเด้อพี่น้อง สิพามาเบิ่งปลาเข็งครับ เอาไปต้มป่นปิ้งจักบาทเบิ่งครับผม เพราะว่าบ่าวน้องก็ เอาขายหลายเนี่ยแหละเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเดี๋ยวบ่าวน้องจะเอาขึ้นให้เบิ่งเนาะ ดิ่งดีแห้งพี่น้องคุณ นี่แหละพี่น้องโอ้ยปลาเข็งครับ แม่แบบใหญ่เลยครับคุณ บ่าวน้องก็จะพาเอาไปป่นไปปิ้งเนาะนี่ปลาเสียวปลาตะเพียนนี่ครับนำไปนำ ไป ย่างเกลือครับ นี่ครับผม ใหญ่ไว้อยู่ครับพี่น้องคุณปลาตะเพียน ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลาเข็งเนาะครับเนาะบ่าวน้องก็ เลี้ยงใส่กันไว้เนาะผสมผสานกันนี่ครับ ก็ถือว่าใหญ่ไว้อยู่ครับ เพราะว่าบ่าวน้องก็เอาขึ้นมาเรียกซื่อๆแล้วครับขาวๆเนาะ
เหลือเอาไปเอาไปป่น
อืมจะเอาไปป่นไปปิ้งนี่ครับ หาแนวกินแลงเนาะง่ายๆเฮาเลิกงานมาค่ำเฮากับบ่ได้เข้าตลาดกลับมาเอานี่แหละครับปลาเจ้าของ เพราะว่าอยู่ในผุ่นก็ยังหลายอยู่ครับก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่ง ซะก่อนเนาะ ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลาเข็งครับ พูดเบิ่งทีละพี่น้อง ตัวปลาเนาะ เดี๋ยวบ่าวน้องก็สิเอาไป ไปปิ้งไปป่นกันนะครับพี่น้องเด้อนี่หาผักดอกแค่ดอกหยังแถวนี่แล้วเฮากินง่ายๆบ่าวน้องครับเป็นคนง่ายๆเนาะ นี่แหละครับก็หากินแบบง่ายๆแล้วเลิกงานมากก็ยามค่ำนี่แหละครับบรรยากาศตอนค่ำเนาะ วันนี้ได้เลิกเว้นแหน่จักหน่อยครับ ก็ไว้พ้อกับบ่าวน้องในคลิปหน้านะครับเนาะบ่าวน้องก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวน้องนะครับเพื่อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สวัสดีครับ